ไรอัน การ์เซียออกโรงขู่เดวิน ฮานีย์ซะแล้ว โดยล่าสุดนั้นไรอัน การ์เซียซูเปอร์สตาร์มวยชาวอเมริกัน ได้ออกมาขู่ทางเดวิน ฮานีย์และพ่อของเขาซะแล้วนะครับ ซึ่งทางการ์เซียนั้นได้กล่าวว่าเดวินจะถูกทำลายและพ่อของเขาจะต้องไปรับเขา เรามาดูกันว่าคุณจะใส่ใจลูกชายของคุณจริงๆหรือไม่ ไรอัน การ์เซียกล่าวสำหรับในตอนนี้ทางไรอัน การ์เซียและเดวิน ฮานีย์พวกเขากำลังเจรจาการชกกันอยู่ ซึ่งยังไม่ลงตัวในเรื่องรายละเอียดต่างๆ แต่พวกเขาเองก็ยังไม่หยุดพูดคุยกันและดำเนินการต่อไปสำหรับการ์เซียตอนแรกเขาสนใจที่จะชกชิงแชมป์โลกของ ดับเบิลยู บี เอ กับทางโรแลนโด โรเมโร แต่สุดท้ายนั้นเขาก็อกหักกับการเจรจาพอทางโรเมโรมีกำหนดการชกกับทางไอแซค คูสแล้ว และเป้าหมายต่อไปของไรอัน การ์เซีย นั่นก็คือเดวิน ฮานีย์สำหรับทีมเดวิน ฮานีย์นั้นพวกเขาเองก็รู้สึกตื่นเต้นกับความเป็นไปได้ที่พวกเขาจะได้ชกกับทางไรอัน การ์เซีย และจะได้รับเงินค่าจ้างที่ดีสำหรับการชกกับไรอัน การ์เซีย ทางทีมงานของเดวิน ฮานีย์มองว่าไรอัน การ์เซียไม่มีทางที่จะเอาชนะเดวิน ฮานีย์ได้แน่สำหรับผลงานในปี สองพันยี่สิบสาม ของทางฮานีย์เขาชนะเหนือวาซิลโลมาเชนโกในการชกป้องกันแชมป์โลกหนึ่งเดียวในพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์และหลังจากนั้นเขาก็เพิ่มน้ำหนักมาที่พิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์และสามารถเอาชนะเรจิสโปเกตและคว้าเข็มขัดแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี รุ่นซุปเปอร์ไลท์เวทพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์มาครองได้สำเร็จนั่นเอง